นโยบายการขอพักชำระหนี้นะคะ หลายๆธนาคารออกนโยบายนี้มา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่ากรณีไหนที่คุณจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ สมมุตินะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้อยู่เอาเป็นเลขกลมๆนะคะ สักหนึ่งล้านบาทก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นหนี้ลงทุนนะคะ หนี้บ้าน หนี้รถ หรือว่าหนี้การศึกษาก็แล้วแต่ ช่วงนี้เนี่ยทุกคนก็คืออยู่ในสภาวะวิกฤตเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นรายรับหรือว่ารายได้ที่เราจะเข้ามาเนี่ยอาจจะ เป็นบวกน้อย หรือว่าคนอาจจะศูนย์เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณ อยากจะขอผ่อนปรนในเรื่องของการชำระหนี้มีกี่กรณีและมีแบบไหนบ้างนะคะ ที่คุณจะได้ประโยชน์มากที่สุดไปฟังกันเลยค่ะ กรณีแรกนะคะก็คือการคุณผ่อนชำระตามปกตินั่นแหละนะคะ สมมุติว่าคุณผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็จะแยกเป็น สี่พัน เนี่ยเป็นการชำระคืนเงินต้นนะคะ ส่วนอีก หกพัน ก็คือเป็นค่าดอกเบี้ย เพราะฉะนั้น หก เดือนผ่านไปนะคะ หนี้ของคุณก็จะเหลืออยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ลดไป สองหมื่นสี่พัน บาท ก็คือ หก เดือน เดือนละ สี่พัน ก็เป็นเงิน สองหมื่นสี่พัน นะคะ กรณีที่สองนะคะ ก็คือการเข้าไปขอพักชำระคืนเงินต้นนะคะ หมายความว่าเราก็จะขอชำระแค่ดอกเบี้ยเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะได้ชำระเดือนละ หกพัน บาทนะคะ โดย หกพัน บาทเนี่ย ก็ จะเป็นค่าดอกเบี้ยล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น หก เดือนต่อมาเงินต้นของคุณก็จะเหลือเท่าเดิมก็คือ หนึ่งล้านบาทนะคะ ตรงนี้อาจจะดูว่าหนี้เหมือนเท่าเดิม แต่ว่ามันก็มีข้อดีของมันนะคะ ก็คือแทนที่คุณจะไปจ่าย หนึ่งหมื่น เนี่ย คุณก็จ่ายแค่ หกพัน แล้วคุณก็ยังพอจะมีเงินสดเอาไว้จับจ่ายใช้สอยในครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะในสภาวะวิกฤตโควิดนี้นะคะ กรณีที่สามเผื่อใครคิดว่าจะอยาก มีเงินสดเยอะในมือมากกว่านี้อีกนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีอาจจะอยากเก็บเงินสดเอาไว้ก่อนนะคะ ก็ไปขอพักชำระคืนทั้งเงินต้นแล้วก็ทั้งดอกเบี้ยก็ได้นะคะ โดยที่ช่วงนี้เราก็จะขอหยุดผ่อนชำระไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น หก เดือนต่อมาเนี่ยหนี้ของคุณก็จะ จริงๆไม่ใช่เหลือนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นนิดนึง ก็จะเป็น หนึ่งล้านกับอีก สามหมื่นหกพัน บาทนะคะ โดย สามหมื่นหกพัน บาทเนี่ยมันคือดอกเบี้ยนั่นแหละที่เราไม่ได้ผ่อนชำระเอานะคะ เดือนละ หกพัน บาท หก เดือนก็คือ สามหมื่นหกพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือว่าเราก็มีกระแสเงินสดเอามาจับจ่ายใช้สอย โดยเฉพาะที่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ข้อเสียของมันก็คือหนี้ของเราเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ตัดสินใจให้ดีอ่ะเรามาดูข้อดีเพิ่มเติมนะคะ ข้อดีของการจ่ายปกติแบบกรณีที่หนึ่งเนี่ยก็คือมันไม่มีภาระรายจ่ายเรื่องดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเราจ่ายครบจ่ายตรงใช่ไหมคะ แล้วจำนวนหนี้ของคุณเนี่ยมันก็ลดลงด้วยนะคะ อีกอันนึงก็คือบางสถาบันการเงินบางธนาคารเนี่ยค่ะเขาก็มีนโยบายรับ เอ่อ เอ่อปรับลดดอกเบี้ยให้เพิ่มเติมด้วย โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ทุกๆภาคส่วนก็พยายามที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะจ่ายแบบกรณีที่สองแล้วก็กรณีที่สามนะคะ ข้อดีของมันก็คือคุณก็มีเงินสดเอาไว้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ในภาวะที่จำเป็น แล้วก็ ธนาคารเขาไม่ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้นะคะ เป็นการขอผ่อนปรนไปก่อน หก เดือนนะคะ แล้วคุณก็ไม่เสียประวัติข้อมูลเครดิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกกรณีมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และโอกาสหน้าจะนำข่าวสารดีๆ มาอธิบายให้ฟังอีกค่ะ ค่ะ